คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของบอสณวัฒน์กันหน่อยนะฮะล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนี่แหละครับคุณผู้ชมซึ่งหนึ่งสิ่งที่หลายคนเนี่ยก็จำเป็นต้องจ่อไมค์ถามบอสเลยนะฮะก็คือละครที่อิงฟ้าวราหะเนี่ยเป็นนางเอกของช่องวันสามสิบเอ็ดนะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยในเรื่องเนี่ยมีโตโน่ภาคินเนี่ยอยู่ด้วยนะฮะหลายคนก็ไปจ่อไมค์ถามหลังจากเกิดประเด็นร้อนเกิดขึ้นที่โตโน่เนี่ยนะฮะมีปัญหาความรักเกิดขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ใหญ่โตนะจนกระทั่งคู่กรณีของโตโน่ภาคินอย่างเพชรเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมไปนั่งในรายการโหนกระแสคนแรกเลยนะฮะพูดถึงประเด็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะมายครับคุณผู้ชมก็ได้ไปนั่งในรายการนี้เหมือนกันแล้วก็พูดในสิ่งที่เขาเจอมานะฮะซึ่งมองว่าโตโน่เนี่ยหลอกเขาว่าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าโตโน่เนี่ยก็ได้มีการพูดในเรื่องของณิชาบอกว่าได้มีการห่างกันแล้วนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปแช่ว่านมาก็เลยทำให้มายเนี่ยนะฮะเชื่อหนักเข้าไปใหญ่ครับคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นคนใต้ด้วยแล้วก็เป็นคนที่เชื่อในพิธีแช่ว่านอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะฮะละครที่อิงฟ้าวราหะเล่นเป็นนางเอกเนี่ยที่มีโตโน่ด้วยเนี่ยซึ่งบอสเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางช่องเนี่ยก็ได้มีการตัดโตโน่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นดุลยพินิจของช่องนะฮะก็ต้องรอฟังช่องเนี่ยออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เป็นที่ชัดเจนแล้วเนี่ยก็คือละครที่อิงฟ้าวราหะเป็นนางเอกไม่มีโตโน่ภาคินในเรื่องแล้วนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่บอสณวัฒน์เนี่ยก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนั่นเองครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปฟังเสียงบอสกันหน่อยว่าเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างครับ
เอ่อมีการเปลี่ยนตัวแสดงไปเป็นที่เรียบร้อย
หมายถึงเปลี่ยนใน part ของโตโน่หรือว่า
เปลี่ยนเป็นพาร์ทโตโน่ครับ
ก็คือยังมีอิงฟ้ากับพี่ชาคริตอยู่
ยังมีอิงอิงฟ้าตอนนี้ถ่ายไปเยอะแล้วครับ
อ๋อ
ก็คือถ่ายไปประมาณ ค่อนเรื่องแล้วนะ
อ่า
แล้วก็มีบางซีนที่ทำแล้วก็มีการแก้ซีนแล้วไม่มีอะไรครับ
หมายถึงแค่ซีนตรงที่ว่า
ที่มีโตโน่
ก็
เปลี่ยนก่อนมีข่าวหรือว่ายังไง
ก็ก็ก็มีการเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวให้ช่องเขาคุยดีกว่า
ไม่พี่ณวัฒน์หมายถึงว่าหลังเกิดกระแสข่าวเราก็ตัดสินใจว่า
ใช่ การกับกับก็มีก็มีการ reshoot อะไรอย่างเงี้ยครับมีการ reshoot นะฮะก็ไม่ก็ไม่มีโตโน่แล้วครับ
ไม่ใน part ของโตโน่กับอิงฟ้าเยอะไหม
ที่ผ่านมา
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับที่ถ่าย
ก็ไปเรื่อยๆครับก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่า อ่ามันมันเป็น comedy
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยมีสีสันหลายคนไม่ใช่มีเฉพาะน้องคนเดียวมันก็เลยแต่ main หลักอ่ะตัวนางเอกคืออิงฟ้าคืออิงฟ้าจะไปยุ่งกับหลายคนมาก อิงฟ้าจะเป็นเล่นแบบชนิดที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน อ่ะจริงๆเรื่องนี้คือ character ไม่เคยเห็นเลย character โอ้โห สุด หมอปลายพายกระซิบยังแพ้เลยฮะ
ซึ่งเขาบอกก็คือแค่ซ่อมตรงนี้
ตรงที่มีโตโน่
ซ่อมตรงที่คู่กับโตโน่เท่านั้น
ใช่ครับก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องนะครับมันอยู่ที่ดุลพินิจของทางกองด้วยแต่เราก็ได้ถามไปว่าเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยหรือยังถามแค่นี้
แล้วอย่างนี้อิงฟ้าจะสรุปคุยกับอิงฟ้าไหมครับ
ไม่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 ก็เติมเติมกันไป อ่าจะแก้อะไรก็บอกมาอะไรเงี้ยเราก็เดี๋ยวนี้ วงการบันเทิงอะเนาะขาดเหลืออะไรแล้วก็แบบ reshoot เฉพาะตรงนั้นก็ทำได้แต่เสียเวลาอาจจะวันสองวันไม่เป็นไรฮะ
รู้แต่ในช่วงเวลามันเร็วมากนะเปลี่ยนตัว
มันสามารถทำได้เลยเหรอ
เพราะอันนี้ต้องเคลียร์ช่องนะ
อ๋อคือเป็นการตัดสินใจ
เอาเรื่องของเขามาพูดไม่ดีนะเอาเป็นว่านะตอนนี้ ละครช่องวันที่มีอิงฟ้าเป็นนางเอกไม่มีโตโน่ครับ โอเคสบายใจไหม
ได้พาดหัวแล้วได้พาดหัวแล้วได้พาดหัวแล้ว
เอา เอาเอาเอาบทสรุปไปเลยแล้วกันนะแต่ว่าจะไม่มีอย่างง้นอย่างนี้แล้วไปยังไงเออปล่อยเขาไปเถอะเรื่องของเขาเขาทำได้ก็โอเค
อีกเรื่องหนึ่งครับผม
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยวันนี้ปลาลาก่อนนะ